สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย วันนี้คุณตาสิพามาเบิ่งอย่างน้อสวยๆงามๆเป็นมงคลอีกแล้วใช่ไหม ถูกต้องครับท่านผู้ชม แสงจันทราคือพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้เบิ่งโน่นนี่ท่านผู้ชมเนี่ยกิ่งก้านของเขาอวบอุดมสมบูรณ์สีขาวนวลผ่องเหมือนแสงจันทราจริงๆด้วยไม่นะป่าโธ่คักคักคุณตาวิถีไทย แสงจันทราเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะตามชื่อแสงจันทร์ เป็นไม้ฟอกอากาศด้วย เพราะว่าเวลาตอนกลางวันนี้ต้นไม้ทุกชนิดจะคลายออกซิเจนออกมาเนาะเวลาที่เราอยู่ใต้ต้นไม้หรืออะไรนี่ตอนกลางวันนี่เราสิรู้สึกสดชื่นนะ มีแฮงรู้สึกสดชื่นรู้สึกมีแฮงเพราะมันมีออกซิเจนคลายออกมา เป็นไม้ประดับสวยงาม แสงจันทราเป็นไม้ประดับสวยงามเวลาปลูกไว้อยู่ใส่นี่ใส่ในกระถางนี่โอ้คักนะเวลาคนมาเยี่ยมมายามถามข้าวหรือว่ามาเล่นด้วยเนาะก็สิเห็นต้นไม้อันนี้โอ้คุณตาวิถีไทย แสงจันทรานี่ทำไมมันสวยจังเลยเพิ่นว่า <laughs> อยากได้เอาไปปลูกเด้เพิ่นว่าบางคนอยากได้ไปปลูกนะคุณตาวิถีไทยก็จาดไว้อยู่หลายอันเพิ่นว่าเอาละแม่แบ่งเอาไปปลูกต้นนึงก็บ่แพงนะบ่แพงเอาไปปลูกซื้อทั้งกระถางพร้อมนะยกไปทั้งกระถางเลย <laughs> เป็นต้นไม้เศรษฐกิจ หลายคนเอาต้นแสงจันทราอันนี้มาเพาะพันธุ์ขายมาขยายพันธุ์ขายเนาะได้เงินนะเป็นราคา แล้วก็ส่งขายทางอินเทอร์เน็ตก็มีบางคนไลฟ์สดขายทาง YouTube ขายทาง Facebook นะเพื่อที่จะได้สร้างรายได้เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครูยกเอาต้นแสงจันทราอันนี้เข้ามาในห้องเรียนนะ และก็บอกนักเรียนว่านักเรียน วันนี้ชั่วโมงศิลปะ ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีนะ ต้นแสงจันทรา เห็นไหมเนี่ย โอ้ นักเรียนมักขนาด ชั่วโมงศิลปะนี่บ่มีไผขาด ในกระเป๋านี่สมุดดินสอที่เกี่ยวกับงานวาดหรือว่าวิชาวาดเขียนนี่ สีแบบนี้มีเกือบทุกยี่ห้อ ทั้งสีน้ำสีเทียนสีดินสอนะ <laughs> มีทุกยี่ห้อทุกรุ่น <laughs> เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้นอกจากนั้นแล้ว ในระดับมหาลัย อาจารย์เพื่อนเอามาให้นักเรียนนะตั้งโจทย์ ให้นักศึกษาบอกว่า วันนี้อาจารย์จะตั้งโจทย์ให้พวกเธอไปหาข้อมูลมา แสงจันทราคือต้นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจพวกเธอไปหาสิ ความหมายของชื่อเขียนเป็นบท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 ลงมานะแต่ละบทแต่ละตอน และก็เอามา present หน้าห้อง ถือว่าเป็นงานนะเป็นงานที่อาจารย์มอบหมายให้ แล้วก็ทำเป็นวิทยานิพนธ์นะเป็นเล่มออกมาเลยนะ เอาเป็นแบบส่วนบุคคลบ่เอาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมันง่ายนะง่าย ผู้หนึ่งหาอีก5คนบ่ได้เฮ็ดหยัง นะ <laughs> ให้ไปของเล่มใครเล่มมัน เอามาจากไหนก็อ้างอิงด้วยมีพจนานุกรมอะไรต่างๆเนาะ แล้วยังไม่พอ อาจารย์ยังให้นักศึกษานี่ โหลดข้อมูลลงในเพจในเว็บไซต์ใน YouTube ของตัวเองนะแล้วก็เอามาให้อาจารย์เบิ่งว่าได้ลง ใน YouTube ในเป็นตัวใดก็ได้โปรแกรมตัวใดก็ได้บางคนมี YouTube ก็ลง YouTube เสียงนกเสียงนกนี่ท่านผู้ชมนี่ อยู่เทิงต้นมะม่วงฮ้องอยู่แจ๊บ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 อยู่เนาะ คุณตาวิถีไทย เวลาที่รีวิวงานกับมักซิมีพวกนก เสียงจากธรรมชาตินะมาร้องระเบงเสียงแซ่ ประกอบคำบรรยายของคุณตาวิถีไทย มันจังบ่ผิดกฎของ YouTube เนาะ YouTube ว่าเอาเพลงมาผัด เฮ็ดให้ ผิดกฎของ YouTube เนื่องจากเพลงนั้นมีลิขสิทธิ์มาสั่นเอาเสียงธรรมชาตินี่แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ โฆษกพิธีกร ก็ได้เว้าประกาศ ฮัลโหลว่าซั่น แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่เดินทางมา ร่วมงานในวันนี้นะ ทางเจ้าภาพไม่มีอะไรจะตอบแทน ก็มีแต่ต้นแสงจันทราไม้มงคลนี้มอบให้คนละหนึ่งต้นครับ เพราะว่ามีผู้มีน้ำใจดีมาร่วมบริจาคในงานบุญนี้ว่าซั่น <laughs> คุณยาย FC ของพิธีกรหนุ่มรูปหล่อ ยายก็มาอีกแล้วละจ้ะพ่อหนุ่มพิธีกรรูปหล่อ ยายอยากได้สักสองต้นจะได้ไหมจ๊ะ เอาเลยยายนะ เอาต้นใดก็ได้เงินไหลมาแน่เนาะต้นหนึ่งแสงจันทราแน่ต้นหนึ่งจ้ะ ขอบใจมากนะจ๊ะพ่อหนุ่มพิธีกรรูปหล่อขอให้จำเริญจำเริญนะจ๊ะพ่อคุณ ป้า คันเว้าพิธีกรรูปหล่อนี่ฮอดอยากเอาให้หลายๆต้นพุ่นละไป <laughs> คุณตาก็ขอสักสองต้นนะจ๊ะพ่อหนุ่ม ตาก็อยากจะได้เหมือนกันนั่นแหละยายอยากได้ตาก็อยากได้เหมือนกันว่าซั่น FC ของพิธีกรรูปหล่อเพิ่นนะ เอาตาเลือกเอาเลยเอาแก้วสารพัดนึกเนาะต้นหนึ่งแล้วก็แสงจันทราคือกันไหน ยายเอาเงินไหลมาด่างกับแสงจันทราคุณตาเพิ่นเอาแก้วสารพัดนึกกับแสงจันทราเฮือนอยู่ข้างกันเพิ่นเสี่ยวเฮยกัน <laughs> เอาละสำหรับมื้อนี้ คุณตาวิถีไทยก็เอาแสงจันทราไม้มงคล มารีวิวรีเทิร์นให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะ บางคนบอกว่าเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกคุณตาวิถีไทย งามเพิ่นว่าถ้าเอาไปปลูกในกระถางนี่ไปไว้หน้าบ้านร้านค้าร้านอาหารต่างๆเนาะมันก็สิมีเสน่ห์เมตตามหานิยมเชิญชวนลูกค้ามาซื้อของมาใช้บริการเห็นบอกถ้ามันมีแนวงามๆอยู่หน้าเฮือน สิ่งที่เป็นมงคลมงคลอยู่หน้าบ้าน ก็จะนำพาแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาสู่บ้านของตัวเองอันนี้โบราณเพิ่นว่านะ สิแม่นหรือบ่แม่นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง และโปรดชมเพื่อความบันเทิงเอาละสำหรับมื้อนี้ พระเอกของเรื่องก็คือ แสงจันทราไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจ ไม้แห่งการเรียนรู้และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม